สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม โรบอค เช่นเคยนะ แล้วทำไมแมปนี้มันแปลกๆ อ๋อ ภาพไม่โหลด โอ้ยก็ว่าอยู่
แล้วไม่โหลดจริงๆเลยเจ๊
เป็นยังไงอะภาพเธอ ภาพฉันไม่เห็นอะไรเลย
ก็เหมือนกันนะ
โล่งไปหมด จิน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  อุ้ยเห็นทุกอย่างเลยอะเนี่ย ทุกคนตกใจ แขน
บัดดีอยู่เลย
เปิดเอาลูกแก้วด้วย ลูกแก้ว ลูกแก้ว อืม เอา
มีวิธีซ่อนด้วยเหรอเนี่ย บัดดีบัดดีเจ๊
ภาพไม่โหลด
อ่ะเพื่อน
อุ้ย thank you ทำไมเป็นสีนี้อ่ะ
วิ่งค่ะถ่ายด้วย
มา
เอาถ่ายด้วยเพื่อน
ผีมา ผีมา report อย่างไม่มา
เป็นยังวะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
อยู่ไหนอะ
มานี่
ตรงไหน
ขึ้นชั้นสองอ่ะ ชั้นสอง
ไม่เห็นลงมาหาหน่อยดิ
โอ้ ขึ้นชั้นสองแล้วมาหากุญแจนี่ เป็นบอลกุญแจ
จริงเหรอ
อืม
ไม่เห็น
เอาแล้ว มาผิดทางแล้วโก้ เห็นแล้วบ่
ผีมันก็เห็นนะมันเจอแต่ผีอ่ะ
ทางไหนวะ จะมาทางซ้ายหรือทางขวา อุ๊ยตกใจอ่ะ ใช้เจ้าอยู่ไส
เราอยู่ชั้นเก่าคนเดิม
โอ้ย ไปไปไป กลับมาแล้ว อยู่ในห้องไหน เฮ้ย ผีมาแล้วซ่อนอยู่ในล็อกเกอร์เนี่ย มันบอกให้ซ่อนในล็อกเกอร์ ผีมา
ล็อกเกอร์ไหน
อยากเห็นหน้าผี อยากเห็นหน้าผีอ่ะ เฮ้ย ตามมา ตามมา เฮ้ย ตรงไหนวะ ไม่เห็นมีเลย กุญแจ กุญแจอยู่ชั้นสอง ชั้นสองนะ ขึ้นชั้นสอง report
ก็ชั้นสองนี่ไง
เอ้า ขึ้นตอนไหนไม่บอกด้วย ตามสีเขียวนั้นปะ
ใช่
เธอจะตามสีเขียวใช่ไหม
ใช่
แล้วทำไมไม่เอากุญแจอ่ะ เนี่ย มาด้วยกันแต่ไม่บอก
ไหนกุญแจ
เอาแล้ว เฮ้ย ด่านที่สองมันจะมีตรงนี้ด้วย เฮ้ย นี่นี่นี่ ห้องนี้ ห้องนี้ กุญแจอยู่ตรงนู้น ไหน เอ้า มันอยู่ชั้นล่าง ลูกศรชี้ก็ไม่บอกเลย
เจอลูกแก้วด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเอาเอาเลยเก็บเลย ให้มันครบร้อยห้าสิบ
ทำไม
เอ้า ถึงจะหนีได้ เฮ้ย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  ฉันเจอผี ฉันเจอผี
เผื่อผู้ชายห้องข้อยบ่มีสยอง
โอ้ยมันไปทางนู้น ไปทางนู้น
ผู้ชายนั้นเลย
มันไม่เห็น เสียง เสียงอย่างกับเปรต ทำไมวะ นี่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  เห็นไหม ไม่ใช่หรอ อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
ผีผีผี
มันอยู่ทางไหน
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเอากุญแจไปไขก่อน เอาทางออกอยู่ไหนวะ โอ้ หลงทางช่วยด้วยหลงทาง
ไหนท้องขึ้นชั้นสอง
หาทาง ทางลงไปไขกุญแจอะ หาไม่เจออะ เดินรอบโรงเรียนนี่แหละ เสียงอะไรอ่ะ มีเสียง นี่หาวนี่ฮ่องกง มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่หว่า
กูดูไทยกูดูมา
อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าผี ตกใจกลัว เห็นแบบนี้จริงๆเราก็กลัวเป็นนะเบบี
อืม
กุญแจสี่เหลี่ยมตรงนี้ jump scare โรงเรียนผี jump scare เรา
เราซุ
Take my horse ride love ซาโลเก็บดี report หากุญแจ โอ้ย โรงเรียนโรงเรียนโรงเรียน
พูนสิบอก เขาต้องหาทางออก
ใช่ เอ้ย
หากุญแจบอก
อืมก็อยู่มั่วซั่วเลย มีแต่ห้อย มือผีอ่ะ เห็นแต่รอยมือผี
ทำไมคุณถึง
โรงเรียนบ้าวะ
เห็นเห็นไหม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ใจซ่อนทำไม เดินดูรอบ
เรือสามอันกว่าจะได้ ครบหนึ่งร้อยห้าสิบอันน่ะ
ๆหืม กดระเบิด ห้าอันน่ะ report ได้กุญแจแล้ว
ครบหนึ่งร้อยห้าอัน
ร้อยห้าสิบเลยเหรอโอ้แสดงว่าค่อยสัตว์ หรือว่าเก็บด้วยกันอะที่ไหนได้ เฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ตรงไหนผี report อยู่ไหน กรุณาหากุญแจช่วยกันหน่อย เดี๋ยวลงก่อนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วครับ report ยังหากุญแจไม่ได้สักดอกเลย เอ๊ะ ไหนดูซิเอ้าตรงไหนวะ
เออเออนี่
อ๋ออยู่ทางนี้ใช่ไหม เฮ้ยเราออกได้แล้วมาสิ report
ไม่เห็น
มา ประตูประตูจะหนีเนี่ย ผีก็จะมาโอ้
เอาเล่นที่ไหน
ไปแล้วทีนี้ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นกันยัง
ไม่เห็น
เห็นแล้วนะ เออทางนี้ไปทำไมทางที่มันมีโซ่อะ เฮ้ยเอ้ยไปเดินไม่ทัน กดข้ามครับ